ต่อกันที่สกู๊ปพิเศษจากยายเมียนเลยครับ
ท่านผู้ชมเจ้าขามีผู้คนมากมายมาร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกพระรุ่นหนุนดวงใหม่ของพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยแห่งวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามมีผู้ว่าราชการจังหวัดมาเป็นประธานดารานักร้องมาร่วมพิธีกันหลายท่านพร้อมทั้งพระอาจารย์สุริยันยังได้มอบรถพยาบาลกู้ชีพให้แก่อบต.เพื่อเอาไปช่วยชีวิตพี่น้องประชาชนในพื้นที่รายได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ล้านบาทท่านได้นำไปจัดซื้อรถเอ็กซเรย์รถพยาบาลรถฉุกเฉินมอบให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดมหาสารคามและจังหวัดใกล้เคียงเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ในการช่วยเหลือชีวิตพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีในงานนี้ยังมีแจกพระรุ่นนี้แก่ชาวบ้านอีก สามพัน องค์เจ้าค่ะท่านผู้ชม
ดีใจที่ว่าญาติโยมมันยังมาให้กำลังใจ
ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมาทำบุญร่วมกับพี่น้องประชาชนนะครับ
วัดบางน้ำเย็นโดยพระอาจารย์สุริยันท่านได้สร้างจุดที่เป็นศูนย์รวมดวงใจของชาวพุทธ
ท่านเป็นผู้สร้างช่วยเหลือท่านช่วยท่านทำทุกวัดที่วัดที่ลำบาก
โอ้คนเยอะคนเยอะแล้วมีความขลังมีความสุข
ศรัทธาในบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์น้องผาแดงพี่วายพี่ไผ่วงศธรพี่ปอยฝ้ายมาลัยพรแล้วก็พี่ต่ายอรไทยน้องเป็นถวายเสียงแล้วก็ครูสลา
ร่วมสร้างรถพยาบาลนะครับหนุนดวงใหม่
ผมถือว่าท่านมีความตั้งใจเสียสละ ที่จะสร้างคุณประโยชน์นะครับให้เกิดกับทางพระพุทธศาสนาและก็ทางสังคมเราด้วย
แต่โอ้มันมันอุ่นใจมันมีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือชีวิตทันสมัยกว่ารถที่เคยไปรับแม่ผมอีกเนี่ยก็ยิ่งได้บุญงั้นคนที่ได้เหรียญเอาไว้ไปบูชาผมก็ไม่เคยเช่าเหรียญเยอะขนาดนี้ จริงๆแพรรี่บอกอยู่ว่าถ้าสร้างแล้ววัตถุประสงค์ดีอย่างเช่นวันนี้เรามอบรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่รถรับบริจาคโลหิตรถกู้ชีพรถฉุกเฉินสี่คันน้องบอกอยู่ว่าถ้าวัตถุประสงค์ดีเนี่ยน้องยินดีเลย
เจตนาจริงๆของพ่อคืออยากให้ปัจจัยที่จะเอาไปซื้อรถเรียกว่ารถที่ใช้สำหรับการช่วยชีวิตผู้ป่วยหนักอย่างโมบายเอ็กซเรย์อย่างเงี้ยโอ้โหคำว่าเอ็กซเรย์เราจะได้ยินจากโรงพยาบาลแต่เราจะไม่ได้ยินว่าที่รถเขาก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่มูลค่าในการซื้อมันเยอะมากมีโอกาสได้มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ผมว่าคนที่ได้บูชาเหรียญก็ได้ร่วมทำบุญกันไปด้วย
สาธุ
ท่านผู้ชมเจ้าขาที่เทศบาลเมืองบางกะดีจังหวัดปทุมธานีได้จัดงานลอยกระทงที่ท่าเรือริเวอร์เดลมีการประกวดหนูน้อยนพมาศประกวดกระทงและที่เป็นไฮไลท์คือการที่มีมิสเฮอริเทจจาก ห้าสิบ ประเทศแต่งชุดประจำชาติมาแสดงและร่วมลอยกระทงอย่างสวยงามซึ่งยังไม่มีที่ใดทำได้เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจจริงๆแถมมีนักร้องชนะเลิศมาขับกล่อมสลับบรรยากาศในงานด้วยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
ย้ายมาได้เดือนกว่าแล้วค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะไทยแลนด์
เป็นอีกก้าวหนึ่งที่เราได้ก้าวไปข้างหน้า เพื่อให้บางกะดีของเราอ่ะดูเป็นอินเตอร์ขึ้น แต่เราก็ไม่ได้ทิ้งวัฒนธรรมประเพณีไทย
เป็นการจัดที่ดีมากครับ โดยท่านนายกธวัชชัย อึ้งอภรวิไลนายกเทศมนตรีเมืองบางกะดี ก็ได้จัดสืบสานประเพณีวันลอยกระทง ซึ่งท่านนายกก็จัดมาประจำประจำทุกปี และปีนี้ยิ่งใหญ่นะครับ มีเขาเรียกว่ามีการประกวดนพมาศไม่ว่าจะเป็นเด็ก แล้วก็จะมีมีอาเซียนด้วยนะ มาจาก ห้าสิบ กว่าประเทศ
Thank you so much. Support me.
My name is Masahiro.
From Nepal.
I am from Indonesia.
From Vietnam.
From Mongolia.
นายกธวัชชัย คนเก่งคนดี เป็นเกียรติเป็นศรี อยู่คู่บางกะดี ตลอดปีตลอดไปค่ะ